ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอทคอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ อนัตตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สวัสดีครับอ๋อมาแล้วเป็นไงบ้าง
<chuckles>
อากาศร้อนทำอะไรเราได้ไหม
โอ้ยหนาวจะตาย หนาวค่าไฟค่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวเมื่อกี้ทั้งทั้งทั้งหนาวและร้อนนะเออ
<chuckles> <chuckles> นั่นน่ะสิ
ค่าไฟเดือนนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนนะ
<chuckles> ค่ะ
เออมาเรื่องนี้เป็นยังไงอนัตตาเชิญเลยครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นแฟนนิยายของตาเนาะ เพราะว่าตาเคยเอ่อให้ไลน์เอาไว้ในนิยายนานแล้วนะคะ เหมือนกับว่าตาขายนิยายด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วน้องคนเนี้ยก็ติดต่อมา แล้วก็พูดถึงว่า เคยได้ยินตาไปเล่าเรื่องผี
อ่า
ในรายการหนึ่ง
เออ
เขาก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ของเขาช่วยให้ขอให้ตาเนี่ยไปช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ
ค่ะจะได้เป็นวิทยาทานเนาะ
อืม
ตาก็รับฟังเขานะคะเขาก็เล่าว่าตัวเขาชื่อเมย์
ครับ อืม
ตอนเนี้ยเขาอายุสามสิบสองแล้วนะคะตอนที่โทรมาเล่าให้ตาฟัง เขาบอกว่าเขาเนี่ยก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ตอนเนี้ยเขาอายุสามสิบสองลูกเขาน่ะอายุประมาณสิบหกแล้ว
อืม
เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ มันเกิดเรื่องกับเขา ก็คือเขาอ่ะอ่าเป็นทำงานเป็นสาวโรงงานนะคะ
ครับ
ทุกวันเขาก็จะทำโอทีกลับบ้านทีก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วแต่วันนั้นน่ะมันไม่มีโอ เขาก็เลยกลับมาค่ะ กลับมาบ้านตอนเย็นห้าโมงเย็นนะคะ ก็ซื้อกับข้าวกลับมาแล้วก็มาหาลูกนะคะ ก็เรียกน้องไม้มากินข้าวลูก
ผู้ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมลูกเขาอืมอืม
น้องไม้ก็เงียบนะคะ ใช่ค่ะผู้หญิงค่ะ แล้วน้องไม้มากินข้าวกับแม่ลูก น้องไม้ตอนนั้นอายุประมาณสิบสี่นะคะ
ครับ
น้องไม้ก็เงียบค่ะเขาแม่เขาก็เอ๊ะหรือว่าลูกจะทำการบ้านหรือว่าจะใส่หูฟังอะไรประมาณเนี้ยนึกว่าไม่ได้ยินนะคะแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินสักพัก
อืม อืม
ได้ยินเสียงเหมือนกุกกักในห้องของน้องมาย
อืม อืม
ก็เลยเปิดประตูเข้าไปดู ปรากฏว่าน้องมายค่ะ กำลังผูกคอตัวเองกับ
โอ๊ย
ลูกกรง
เฮ้ย
ลูกกรง อ่า หน้าต่างอะค่ะ
เออ
เหล็กดัด เขาก็ตกใจมาก รีบ รีบวิ่งไปรับลูก รีบวิ่งไปกอด น้องมายทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก น้องมายทำไม ทำไมหนูคิดสั้นอย่างนี้ หนูมีอะไร
อืมอืม
ในใจแม่นะคะ ก็คิดว่าเด็กวัยรุ่นเนาะ ก็คงไม่มีอะไรมาก อาจจะเป็นเรื่องโดนเพื่อนบูลลี่
อืม
อาจจะเป็นเรื่องรัก เรื่องใคร่ อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
ลูกก็ร้องห่มร้องไห้ แม่ แม่ช่วยหนูด้วย หนูเป็นอะไร หนูบอกกับแม่สิ แม่ถ้าหนูพูดแม่จะเชื่อหนูไหม
อืม
เชื่อสิลูก ลูกเป็นลูกของแม่ ทำไมแม่จะไม่เชื่อลูก ทุกอย่างที่แม่ทำ แม่ทำเพื่อลูกทั้งหมด ลูกก็พูดว่า แม่ หนูถูกพ่อข่มขืน
อืม
แม่ก็ตกใจนะคะ ก็คือตอนที่ตาฟังตาก็ตกใจ ตาก็ อ้าว มีพ่อเหรอไหนว่าบอกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็คือคุณเมย์ก็ได้แต่งงานใหม่เมื่อตอนอายุ ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนาะ
อืม
แล้วลูกก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเกิดเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อน ซึ่งแม่ก็พยายามตั้งใจฟังลูก ลูกบอกว่าเกิดขึ้นวันนี้ แม่ก็ย้อนกลับไปนึก ก็คือวันนั้นน่ะ ลูกอยู่บ้านคนเดียว แล้วพ่อเลี้ยงก็บอกว่าจะไปส่งของ จะกลับประมาณห้าทุ่ม ก็คือเวลาเดียวกับตัวเองแต่ตัวเองกลับมาห้าทุ่ม
อืม
ปรากฏว่าสามีตัวเองเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกสองคน แล้วถามว่า อ้าว ไหนว่าไปส่งของ บอกว่าพอดีเขายกเลิกออเดอร์ ก็เลยไม่ได้ไป แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวันนั้น
อืม
แต่ลูกเพิ่งจะมาบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนพ่อข่มขืนวันนั้น
ครับ
ที่สำคัญไม่ใช่พ่อคนเดียว
อื้อฮือ
ทั้งสามคนเรียงคิวกันเข้ามาเลยค่ะ
อืม
แล้วทำอย่างนี้กับน้องทุกวัน แล้วตัวเองทำโอทุกวัน ไม่มีใครบอก ไม่มีอะไรบอกกับตัวเองเลย เจ็บใจมาก สงสารลูกมาก ไม่เป็นไรลูก จับตัวลูก ลูกบอกว่าแม่หนูไม่ไหวแล้ว หนูโดนทุกวันเลย
อืม
หนูเป็นไข้ หนูไม่สบาย หนูไม่กล้าบอกแม่ หนูกลัวแม่ไม่เชื่อหนู แม่เชื่อ ไปลูกไปหาหมอกัน ก็คือลูกไม่สบายนะคะ ก็เลยพาลูกไปหาหมอ แล้วก็เลือกที่จะไปคลินิก เพราะว่าเรารู้แล้วว่าลูก ถ้าโดนเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันจะต้องหาทางแก้ไข มันคือไม่อยากทำให้เรื่องมันวุ่นวาย ก็เลยพาไปที่คลินิก แล้วก็เลือกที่จะให้ลูกฉีดยา ก็คือแก้อักเสบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วพาลูกกลับมานอน คนเป็นแม่ใจเย็นมาก เขาเล่าให้ตาฟังว่าพี่ตาเมนะ ใจเย็นมากที่สุด คืนนั้นน่ะ รอจนลูกหลับ แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่แฟนจะกลับมา ก็คือบอกว่าจะกลับมาตอนสองทุ่ม ก็กลับมา เขาก็ไม่ถามอะไรแฟนสักคำนะคะ เขาก็พูดบอกว่า อ้าว พรุ่งนี้วันหยุด เธอจะกินเหล้าไหม ก็คือแฟนน่ะก็ชอบชวนเพื่อนมากินเหล้าอยู่แล้ว เขาก็บอกว่า เธอยอมให้กินเหรอ ฉันกินก็ได้ เขาก็กินนะคะ ใจดีด้วย
อืม
ให้รีเจนซี่หนึ่งกลมเลย เรียกเพื่อนมากิน สามคน เธออยากกินกับแกล้มไหม เดี๋ยวฉันทำให้ ทำให้ทุกอย่างค่ะ ถามว่าสามคนเนี้ยกินเรเจนซี่เนี่ย สมควรจะเมาไหมสำหรับคนที่กินเป็นประจำอยู่แล้ว มันไม่เมา
อืม
แต่สามคนนั้นหลับไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อืม
คนเป็นแม่ใจเย็นมาก มันจะมีถุงซิปล็อกนะคะพี่ มันจะเป็นถุงพลาสติกที่ว่ามีซิปล็อกอะ
อืม
เขาตัดสินใจเลย คุณเมย์นะคะ หยิบกรรไกร ตัดผม ตัดเล็บ ทีละคน ใส่ถุง เก็บทั้งหมดสามถุงเลยค่ะ วันต่อมา เขาก็กลับเข้าไปนอนกับลูกนะคะ คุณเมย์กลับไปนอนกับน้องมาย นอนกอดลูกไว้ วันต่อมาสิ่งที่คุณเมย์ทำก็คือซื้อประกันให้สามี ซื้อประกัน ประกันชีวิต
ครับ
นะคะ ราคาหลักหมื่นด้วย ยอมเสียเงินซื้อให้ ทำเสร็จแล้วไปไหนต่ออีกวันลางาน ไปที่สำนักสงฆ์เจ้าหนึ่งค่ะ
อืม
รอจนถึงคิวตัวเอง หมอคนนั้นเห็นหน้า เห็นหน้าคุณเมย์ถามเลย เราต้องเคยเจอกันมาก่อนแน่ ไม่มานานแล้วนี่ วันนี้จะมาทำอะไร
อืม
คุณเมย์ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ ก็หยิบทั้งสามซองนั่นแหละค่ะ ออกมาพร้อมกับรูปแล้วก็วันเดือนปีเกิดของทั้งสามคน
ครับ
ค่ะ หมอบอกว่าเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่
อืม
เหมือนเดิม
อืมอืม
นั่นแหละค่ะ เขาก็บอกว่าอีก สองสาม วันค่อยมาใหม่นะ ได้ คุณเมย์ก็จัดการจ่ายส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็กลับมา กลับมาอย่างใจเย็นเลยค่ะ ทำตัวทุกอย่างปกติที่สุดเลยนะคะ จนกระทั่งถึง สาม วัน เมื่อหมอร่างทรงคนนั้นบอกให้คุณเมย์กลับไปหา เขาก็กลับมาพร้อมกับ เอ่อ ตุ๊กตาสามตัวนะคะ เป็นตุ๊กตาดินปั้น ที่มีสายสิญจน์ แล้วก็มี อ่า เหมือนเป็นผ้ายันสีแดงๆอะค่ะ
ครับ
ในนั้นก็คงไม่ต้องบอกอะไรเนาะ <chuckles> มันก็จะมีพวกเล็บพวกอะไรของพวกเขาทั้งสามคนนั่นแหละค่ะ
อืม
ทั้งหมดเลย สิ่งที่คุณเมย์ทำก็คือ เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย ก็ลางานนะคะ กลางคืนก็คือไม่ทำโอนะคะ รอดูลูกกลับนะคะ พอลูกกลับไป คุณ คุณเมย์ก็กลับเข้าห้องนะคะ แล้วก็โทรหา โทรหาสามีตัวเองนะว่า
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว ขับรถถึงไหนแล้ว ก็ ก็บอกว่าฉันถึงตรงนี้แล้วนะ กำลังจะกลับ ก็กลับประมาณ ประมาณนะคะ ประมาณสี่ทุ่มแล้วกันค่ะ
อืม
คุณเมย์ก็รอเวลาค่ะ อาจจะบอกจะกลับสี่ทุ่มใช่ไหม คุณเมย์รอเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะ คุณเมย์ก็จุดเทียนนะคะ แล้วก็บริกรรมคาถาที่หมอ หมอคนนั้นน่ะให้มา
ครับ
ค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาเทียนน่ะหยดใส่ตาทั้งสองข้างของหุ่น
อืม
ของสามีตัวเอง
อืม
นะคะ แล้วก็ทำอยู่อย่างนั้น
ครับ
ตา เขาก็ไม่ได้พูดถึงนะคะว่ามันคือบทอะไรยังไง ตาก็รับฟังอย่างเดียวนะคะ
อืม
เขาก็พูดว่าเขารอเวลา ประมาณสามทุ่มครึ่ง เบอร์โทรศัพท์ของแฟนก็โทรมาค่ะ คุณเมย์ก็รับโทรศัพท์ แล้วก็ แต่เสียงปลายสายไม่ใช่แฟนของตัวเองนะคะ
อืม
ไม่ใช่สามีตัวเองแต่เป็น
อืม
มูลนิธินะคะ โทรมาบอกว่า
อืม ๆ
ตอนเนี้ย สามีของคุณน่ะประสบอุบัติเหตุนะ ให้มาที่โรงพยาบาลนี้ ๆ ๆ นะคะ ตัวเองก็ เหรอคะ อา ก็รีบไป ก็บอกลูกว่า "ตอนนี้แม่ต้องไปโรงบาลนะลูก"อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกก็นอน ตัวเองก็ไปโรงบาลนะคะ แล้วก็ไปรอเวลา ปรากฏว่า เอ่อ สามีของตัวเองเนี่ยนะคะ ขับรถไปชนกับเสาไฟฟ้า ไม่แน่ใจนะคะว่าเสาไฟฟ้าหรือต้นไม้แต่ขอโทษนะแต่ว่ามันไม่มีคู่กรณีนะคะ
เออ ครับ อืม
ก็คืออยู่ดี ๆ เขาก็ขับรถไปชนเสียอย่างงั้นน่ะค่ะ แล้วก็อยู่ในห้องฉุกเฉินนานมาก นานมาก นาน รอจนหมอออกมาบอกว่า ห้าสิบห้าสิบ อาจจะไม่รอด คุณเมย์ก็ตกใจนะคะ แต่ก็ โทรบอกน้องชายของสามี เพราะว่าตัวเขาก็ไม่ได้มีพ่อแม่
อืม
ก็เลยโทรบอกน้องชายเขาว่า เกิดประสบอุบัติเหตุแบบนี้ ๆ ๆ นะคะ แล้วก็รอเวลาแค่นั้นเอง คุณเมย์บอกว่า รอด้วยความใจเย็นมากนะคะ ทั้ง ๆ ที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนทำนี่แหละ แต่ด้วยความแค้นใจเนาะ เขาก็รอ
อืม
เขาก็รอดนะคะ
ครับ
แฟนของคุณเมย์น่ะก็รอด แต่ก็อยู่ในภาวะวิกฤตอยู่อย่างงั้น ไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้
อืม ครับ
แล้วก็นอนเป็นผักอยู่อย่างงั้นแหละค่ะ คือไม่สามารถทำอะไรได้ อ่า แต่ว่าทางโรงงานนะคะ ก็ยังมี อ่า เงินช่วยเหลือ อะไรประมาณเนี้ยนะคะเขาก็ยังได้รับอยู่
อืม
แล้วก็จ้างคนมาดูแลตอนกลางวัน ประมาณนี้นะคะ จนได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ แล้วก็มานอนอยู่ที่บ้าน ตาลืมเล่าไปว่า เขาก็ทำแบบนี้กับเพื่อนของอันนี้ สอง คนด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเพื่อนของสามีทั้ง สอง คน แล้วก็ติดตามใน Facebook ปรากฏว่า พวกเขาเจออุบัติเหตุแต่เล็กน้อยมาก
อืม
เหมือนกับว่าเขา อาจจะมีของป้องกันตัวเนาะ
ครับ
ประมาณนั้น แต่ว่าก็ ก็เจ็บกันพอสมควร แต่ว่าคนคนเนี้ยมันไม่สมควร
อืม
จนกระทั่งว่าการได้นอนโรงพยาบาลของเขาเนี่ยมันนาน มันนานเป็นเดือนนะคะ
อืม
จนหมอบอกว่า ออกได้แล้ว ก็คือต้องมาดูแลด้วยตนเอง
อืม
คุณเมย์เนี่ยก็พาสามีนะคะกลับมาอยู่ที่บ้าน ก็มานอนอยู่ ไม่ได้ให้นอนในห้องนะคะ ให้นอนข้างนอก
ครับ
แล้วก็ตอนกลางวันก็จะให้คน คนเดิมนี่แหละมาคอยดูแล ส่วนกลางคืนเนี่ยคุณเมย์ก็จะเป็น ในวันแรกที่สามีของเขาออกจากโรงพยาบาลนะคะ คนดูแลกลับไปแล้วเนี่ย คุณเมย์เขาทำอย่างงี้ค่ะ
อืม
เขาเดินเข้าไปในห้อง แล้วเขาก็ไปหยิบไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะออกมา
อืม
เอามาวางข้าง ๆ ที่สามีเขานอนน่ะค่ะ สามีเขารู้เรื่องนะคะ เพียงแต่ว่าลุกขึ้นมาไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม
เขาก็พูด เขาก็หยิบไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะออกมา มันก็มีชื่อนะคะที่ตุ๊กตา มีทั้งรูป มีทั้งชื่อ วันเดือนปีเกิดทั้งหมด
ครับ
พอสามีตัวเองเห็นก็ตกใจร้องนะคะ ร้องว่า "นี่เธอทำฉันเหรอ?" ประมาณนี้นะคะ
อืม อืม
แต่ตัวเองน่ะมันพูดไม่ได้ มันเหมือนอู้อี้ ๆ นะคะ คุณเมย์เขาก็เลยบอกว่า "มึงรู้ไหม ทำไมกูถึงทำมึง?"
อืม
สามีเขาก็ร้องด้วยความหวาดกลัวนะคะ เขารู้แล้วว่าตอนเนี้ยเขาโดนอะไรอยู่
ครับ
คุณเมย์ก็พูดว่า "กูจะทำมึงให้มึงตายทั้งเป็น เพราะมึงทำกับลูกของกู มึงนึกว่ากูไม่รู้หรือไง" แล้วคุณเมย์ก็เริ่มจุดเทียนอีกครั้ง บริกรรมคาถาต่อหน้าต่อตาสามีของเขาเลยค่ะ แล้วก็หยดเทียนลงไปทั้งตาทั้งปากนะคะ
อื้อฮือ
ที่สำคัญ เขาใช้ตะปู
อืม
ปักลงไปตรงหน้าอกเลยค่ะ ตรงหน้าอกของหุ่น
อืม
ทำให้เห็น ๆ ไปเลยนะคะว่า ฉันแค้นจริง
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย สามีของคุณเมย์เนี่ยก็ไม่สามารถพูดได้ ไม่สามารถพูดได้ นอนเพ้อเหมือนโดนผีหลอกผีอำอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
อยู่ได้ไม่ถึง ไม่ถึงเดือนน่ะค่ะ
ครับ
ก็เสียชีวิต
อืม
คุณเมย์ก็ ขายบ้านค่ะ
อืม
ขายบ้านแล้วก็ย้าย ย้ายไปอยู่ที่อื่น คราวเนี้ย ตาก็เลยถามในสิ่งที่ตาสงสัย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม หมอร่างทรงคนนั้นถึงได้ทักแบบนี้ ก็คือที่ทักว่า อ่า เราเคยเจอกันมาก่อนไหม
อืม
แบบเดิมใช่ไหม
อืม
คุณเมย์เขาก็บอกว่า ใช่ค่ะพี่ตา เพราะเมย์เคยทำมาก่อน เพราะมันเกิดสิ่งนี้กับเมย์
โอ้ย
ตอนนั้นน่ะ พ่อของคุณเมย์อะ มี มีแม่ใหม่อะค่ะ มี มีเมียใหม่
เออ
แล้วเมียใหม่ของพ่อก็มีลูกติด ซึ่งแก่กว่าคุณเมย์ สาม ปี ผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่ไปเรียนติดยา แล้วยังข่มขืนน้องเมย์อีก
อื้อหือ
ตอนที่พ่อแม่ไปทำงาน เขาก็มาข่มขืนน้องเมย์
ครับ
และที่สำคัญคือน้องเมย์เล่าให้พ่อฟังแล้วพ่อไม่เชื่อ พ่อเข้าข้างเมียใหม่ เข้าข้างลูกใหม่ทั้งหมด
อืม
พอน้องเมย์ท้อง ก็ยังด่าว่าลูกสำส่อน แล้วก็ไล่น้องเมย์ออกจากบ้าน ทั้งๆที่น้องเมย์อายุแค่สิบสี่
โอ้โห
น้องเมย์ต้องออกจากที่เรียน แล้วไปอยู่ขออยู่อาศัยกับเพื่อน ดีที่ว่ายายของเพื่อนน่ะเป็นคนใจดี ก็เลยเลี้ยงน้องเมย์ไว้
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวอยู่กับยาย หนูทำงานไปเรียนไปก็ได้ คลอดออกมาเดี๋ยวยายเลี้ยงหลานให้ น้องเมย์ก็ทำแบบนั้นค่ะ โชคดีที่คุณยายแกใจดีเนาะ
อืม
แต่พอน้องเมย์คลอดลูกแล้ว คุณยายเลี้ยงหลานให้แล้ว ตัวเองทำงานไปด้วยนะคะ เรียนไปด้วย ไอ้ผู้ชายคนนี้มันรู้ว่าน้องเมย์อยู่ที่ไหน มันก็ตามมาราวีน้องเวน้องเมย์อีกนะคะ
อื้อหือครับ
ตอนนั้นน้องเมย์อายุแค่สิบเก้า มันพยายามทำร้ายน้องเมย์อ่ะ คือมันจะเอาเงินน่ะ คนมันติดยานะพี่ น้องเมย์ก็หมดทางสู้ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนร่วมงาน แล้วเพื่อนร่วมงานนี่แหละค่ะ ที่แนะนำ แนะนำให้ไปที่สำนักนี้แหละ
อืม
ทำให้น้องเมย์เนี่ย ก็เลย เริ่ม เริ่มที่จะพึ่งพาคุณไสยตั้งแต่ครั้งนั้น
ครับ
นะคะ แต่ว่าครั้งนั้นน่ะ ผู้ชายคนเนี้ย ก็คือวิธีเดียวกันนี่แหละค่ะพี่ แต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาคือขับรถมอเตอร์ไซค์ชน อ่า เสาไฟฟ้าแล้วก็ตาย
อืม
เหมือนกับว่ามันเป็นดวงเคราะห์ของเขาด้วยประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วน้องเมย์ก็รอดพ้นมาได้ ปัจจุบันเนี่ยคุณยายเขาเสียชีวิตไปแล้วก็มีแค่น้องเมย์นะคะ ที่ว่าเลี้ยงลูกมาตามลำพังเนาะ เรียนไปทำงานไป แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ
อืม
พอคุณยายเสียชีวิตแกก็เลี้ยงด้วยตัวเอง ได้ข่าวว่าอีกไม่กี่ปีต่อมาพ่อก็เสียชีวิตเหมือนกัน
อืม
คนข้างบ้านที่น้องเมย์ไปถาม เขาบอกว่าพ่อก็ดูซุบๆซีดๆแกดูนั่งเม่อๆลอยๆอะค่ะ อีกไม่กี่ปีต่อมา คืองานศพพ่อก็ไม่ได้ไปนะคะ
อืม
ก็คือไม่ได้เงินจากพ่อสักบาทเลย ทั้ง ๆ ที่ลูกก็เป็นลูกคนเดียว
ครับ
ค่ะ แล้วไม่กี่ปีต่อมาเนี่ย แม่เลี้ยงก็ ไปทำแบบเดิมกับผู้ชายคนอื่น แล้วก็ไปทำกับครอบครัวเขาแบบนั้นเหมือนกัน
อืม
ส่วนตอนเนี้ยคุณเมย์นะ แม้จะผ่านมา สอง ปีแล้วนะคะ ที่มาเล่าให้ตาฟัง
ครับ
ตาก็ ถามเขาว่า "แล้วน้องเมย์จะเอายังไง?" คือ มันบาปอะค่ะ มันบาปที่ทำอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็น้องเมย์เขาก็บอกว่า "หนูยอมทุกอย่างพี่ตา หนูยอมทุกอย่างเพื่อลูกของหนู หนูแค้นมัน ถ้าหนูไม่ได้ทำหนูก็แค้น" หนูยอม หนูยอมที่จะตกนรกทั้งเป็น หนูยอมที่จะต้องเจ็บวันนี้
อืม
ตอนเนี้ยลูกของหนูรู้แล้วนะว่า หนูทำคุณไสยใส่ ใส่ไอ้ผู้ชายคนนี้
ครับ
หนูได้เงินนั้นมาก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ยั่งยืนหรอกพี่ ทุกวันนี้หนูได้แต่ทำบุญ ลูกหนูพอรู้ว่าหนูเป็นอย่างงี้ ลูกหนูก็ เขาเรียกว่าอะไร ไปบวชชีพราหมณ์ให้แม่เหมือนกัน
อืม อืม
พอรู้ว่าแม่ก็ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง
อืม
สองคนแม่ลูกเนี่ยรักกันมากนะคะ
ครับ
ตาก็เลยได้แต่เป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ฟังเรื่องเนี้ยก็ เอาไปเป็นวิทยาทานอย่างที่น้องบอกอะค่ะ
อืม
เพราะว่า ตอน ที่ตาฟังตาก็ ดาร์ก ถึงกับว่านอนไม่หลับเลยเหมือนกันนะคืนแรก ใจไม่ดีเลยอะ
อืม
เรื่องก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่เนตร
คือเราฟังเรื่องคุณไสยนะ ผมเชื่อว่าเคยผ่านหูหลายๆท่านที่ฟังอยู่มาโอ้เกินร้อยเรื่องแหละ เกี่ยวกับเรื่องคุณไสย เราก็จะต้องฟันธงไปเลยว่าไม่ควรทำ แล้วก็ไม่ควรไปยุ่งกับมัน
ใช่
ไม่ควรไปลองกับมัน แต่ในครั้งนี้ผมก็จึงพูดคำเดิมว่าไม่ควรทำ แต่ในเนื้อเรื่องนะครับ มัน มันมีเหตุผลจริงๆนะ กับสิ่งสิ่งนี้ที่ครอบครัวเนี่ยโดนรังแกตั้งแต่คุณแม่ แล้วก็มาโดนรังแกถึงคุณลูก ไม่ ไม่ คือบอกไม่ถูกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกไหน แต่ผมเชื่อว่า เอ่อ พี่คนที่ส่งเรื่องมาคุณเมย์เนี่ย เขาฝังใจมากๆกับสิ่งนี้ เพราะเขาเคยโดน เขาจึงรู้ถึงหัวอกของลูกว่าลูกเป็นยังไง เขาถึงแค้น แต่เนื่องด้วยตัวเองมีสติในสิ่งที่ถ้าเป็นคนอื่น
ค่ะ
ครอบครัวอื่นเขาคงจะแจ้งความ หรือไม่ก็ อ่า ทำในสิ่งที่ ที่ควรจะต้องทำ อ่า นะครับ ในการที่จะนั่น แต่เพราะว่าเคยทำมาก่อน ก็เลยรู้ว่า อ๋อ ไอ้วิธีนี้มันจะเป็นทางออกที่ดี โดยที่ว่า อ่า อาจจะ อาจจะได้แบบล้างแค้นแบบหมดจดอะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ โอ้โห เราฟังเรื่องนี้แล้วมันรู้สึกแบบ
<chuckles>
เฮ้ยมัน
ดาร์ก
เนาะ
ดาร์ก มาก ตานอนไม่หลับ <chuckles>
คือสองสองฝ่ายเนี่ยมันมันอยู่ด้วยกันแบบคือมันมันผิดทั้งคู่ แต่อีกคนนึงเนี่ยผิดเพราะจำเป็นไง จำเป็นจะต้องทำเพราะว่าเพื่อปกป้องครอบครัวตัวเองและลูก
อืม
แต่อีกคนนึงเนี่ยมันไม่ควรทำเลยก็คือการที่ ตัวเองไปกระทำแล้วไม่พอยังให้เพื่อนไปกระทำอีกเนี่ยโอ้อันนี้ถือว่าขออนุญาตนะขอถือว่าถือว่าแย่มากนะครับแต่ในสิ่งที่การที่จะทำเหมือนการล้างแค้นกันเนี่ย เนาะ ยังไงก็ยังยืนยันนะว่าแบบ ก็ไม่ควรทำอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะมีผลกับตัวเองไง
ค่ะ เนี่ยแหละน้องเมย์เขาถึงได้รอรับชะตากรรม
เออ
เขาบอกว่าเขาพยายามอย่างที่สุดที่จะทำบุญ เขาพยายามที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อืม
แต่ว่าด้วยความแค้นน่ะ ด้วยการยอมทุกอย่าง ใคร ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายลูก
อืม
คือ มันที่สุดนะคะพี่
เข้าใจเข้าใจหัวอกนะครับผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ก็จะแบ่งเป็นสองสองอย่างอ่าบางคนบอกเออสมควรแล้วที่ทำแต่อีกบางบางกลุ่มก็บอกว่าถ้าเกิดว่า หนีออกมาหรืออะไรแจ้งตำรวจก็จะอาจจะอ่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อ่ะแล้วแต่นะครับของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วกันเนาะแต่ว่าเราฟังแล้วรู้สึก
อืม
dark ตรงที่ว่ารู้ไหม มัน dark ตั้งแต่ต้น แล้วก็มา peak ครั้งที่สองก็คือตัวของคุณเมย์ก็เคยโดนแบบนี้ โอ้โห เฮ้ย เรื่องนี้สุดจริงๆนะ
อืม
สุดจริงๆนะครับ <laughs> เฮ
<chuckles> นอนไม่ห้ลับเลยอะพี่เนตร
ย เออ
ตอนที่ตาส่งข้อความให้น่ะ วันนั้นน่ะ อื้อฮือ ที่สุดของตาเลย อะ <chuckles>
อืม แหม นะ เอาประมาณนี้อนัตตานะครับ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เล่าเรื่องยิ่งเล่ายิ่งดี ยิ่งเล่ายิ่งดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ่ายทอดได้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แล้วก็ขอบคุณคุณเมย์ด้วยที่ส่งเรื่องมา เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่สะเทือนใจกับตัวเอง แล้วก็รวมถึงลูกด้วยนะครับ แต่เชื่อเหอะว่ามันเป็นบุญชนิดหนึ่งที่คุณได้ส่งเรื่องมา แล้วก็ให้คนคนหนึ่งได้มาถ่ายทอดให้กับสังคมได้รับฟังกัน ผมเชื่อว่าในสังคมเราอ่ะอย่าไปปฏิเสธเลยว่ามันไม่เกิดขึ้นนะ ผมว่ามีนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าเราจะยอมรับมันไหมนะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือการนะให้กฎหมาย เออ นะครับ แม้มันจะช้าหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ในความรู้สึกเราอ่ะนะครับ อย่าทำแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งคุณขอโทษนะ คุณมีอาการที่ไม่ดีเป็นอะไรไปลูกก็ไม่รู้จะอยู่กับใครอีกนะ
อืม
เออ เป็นห่วง เป็นห่วงนะฮะ โอเคอนัตตาขอบคุณมากๆกับเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันเออนะครับ
<chuckles> อืมได้ค่ะ
สุดมากกับเรื่องนี้นะครับก่อนจะวางสายไปมาฝากนะช่องรายการหน่อยอ่าช่องช่องช่องนะครับ
<chuckles> อืม อืม
นะช่องอะไรมั่งน้อง
อืม ของตาก็เป็นนิยายเสียงนั่นแหละค่ะชื่ออนัตตานะ
อืม ครับ
A N U T T A นะคะ
อืม
แล้วก็นิยายเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ story นะคะ
อ่า
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ เออ
ก็เป็นนิยายเลยค่ะ นิยายจ๋าๆเลยเนาะประเภทมาเฟียซาตาน
อืม อืม
อะไรรักๆใคร่ๆเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ก็ถ้าชอบก็เป็นยานอนหลับที่ดีก็เข้าไปฟังกันได้นะคะ
เออ